อ้าวโดนมาส่งมา <cọc> ในในได้เซมก็มาแล้วครับ26 <coughs> 12 <coughs> <coughs> นียังเลยบาร์นา่ะมูมาริยานหลักครับนี่มาทิ่ฐานนะครับเดือนแห่งแม่พระเนาะนนี้ทยอยกันมาครับ เี้ยครับจุรีไปดีนะดีครับกินข้าหรือยังนั่นเหนื่อดีเลยเิกินข้าหรือยังมากินข้าวเจ้าครับม่ได้กินข้าวได้ปข้าวบะหมี่กัเข้าวมีจุอ๋อข้าวมีกิริออ้าข้าวกมือยหว้จ้านอ๋อข้าอะไไม่เจ๊กคนธรรมดาเนี่ยอ๋อ ข้ามีอยู่เนาะมีค่ะ้มันมีบอกพี่จีนะข้าบุญเลอเดี๋ยวพี่จีจะซื้อให้หนึ่งลิตรนะข้าบุญเลัแต่ีนี้นบํามโมบกสออีโตทอซีเรืองอะไรก็ม่ที่เดนกว่ากมบอนยอมเลยอะไรกันหรออ้มออซีเร่องหกม่อบเกสออเนี่เจร่าัะบอกอซีเราอ้อยที่ปีบาลย

qua qua 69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 

you yeah. मोरया जय चंद्रnabla टपवे थर रोज जते चितचकी दाजवाना रघम के लाका सुवे नैसु पुगने पाछुवे रमा रामचरचीन मरिया खमिनी दादुर विशेष भगवाने मानपि जन लोक परदो परके मोरया जय चंद्रnabla टपवे थर रोज जते चितचकी दाजवाना परवास हो गए विष्णु

ให้มาต้อนฟีนะครับลองเลี้ยงขนมนะครับอธิษฐานเรียบร้อยแล้วเลี้ยงขนมกินด้วยกันมาละเลิมายในอะละต้อนฟรีหมู่มาริยาลาวินี้นะจะใครไม่อาสกีกสกีกโกเนาะ ตีพื้เพิ่มยอีกเอากบีอไปแกเอาโกบีพูมีเล้พตีมืดถืดมื่อไหนมอดไหนนี่ยโกบีมาจับมาจจอนะมาจหลอกผู้หลอกผลอกผู้หลอกตอนนี้มุดไทย่วน้อยค่

ငါခဲမှုဘယ်ခြေခံကောင်းနေချေ။ငါကျေကြေ။